สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับวันนี้จะมาเปิดขายมีดพกนะครับ ตัวนี้เป็นมีด2แบบนะครับ ชุดที่1นะครับตัวนี้จะเป็นโบวี่นะครับ เป็นโบวี่ใบ 5.8 นิ้วนะครับสันอยู่ที่5มิลนะครับ ใบกว้างสุด 1.3 นะครับ เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็ก ซับ9นะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เล่มที่1นะครับ ด้ามจะเป็นไม้พยุงลายนะครับ เล่มที่2นะครับ โบวี่เล่มที่3นะครับ ใบ 5.8 สัน 5 มิลนะครับใบกว้าง 1.3 ครับ ด้ามยาวที่ 5 นิ้วครับเป็นไม้พยุงดำ แดงนะครับตัวนี้ ชุดที่2นะครับตัวนี้จะเป็นมีดแคม 5.7 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 1.7 นะครับสันอยู่ที่ 5 มิลนะครับ ด้ามเป็นพยุงดำแดงนะครับเปิดท้ายนะครับ สันทำกันลื่นด้วยนะครับ เล่มที่5นะครับ เป็นมีดแคมเหมือนกันนะครับ ใบ 5.7 นะครับสัน 5 มิลใบกว้าง 1.7 นะครับ สันทำกันลื่นนะครับ เล่มที่6นะครับ เป็นมีดแคมเหมือนกันนะครับ ชุดนี้จะเปิดขายที่550รวมส่งนะครับ มีบริการปลายทางเพิ่ม100 บาทนะครับ ทำฝักเพิ่มอีก300นะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ550รวมส่งนะครับ